เฮ้ย ตัวแสบเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อนนี่ เอายาดมไปก่อนดีกว่าเผื่อจะช่วยได้
ยาดม มาทำบ้าเลยนะฮะ เครื่องทรมานมาดีกว่าฉันที่จะไปง้างปากอย่างนั้นนี่พูดความจริงออกมา
เฮ้ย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 คืนแกทำอย่างนั้นเกิดเขาฟ้องขึ้นมาอนาคตแกหมดเลยนะเว้ย
โอ้ยหลานเนย ที่ฉันพูดเนี่ยนะ ฉันไม่ได้จะทำจริงเว้ยโมโหโมโหโมโห
อ๋อ
ตั้งแต่ทำงานกับผู้กองมาเนี่ยนะคะยังไม่เคยเห็นผู้กองโมโหใครขนาดนี้มาก่อนเลยแม้อย่างนี้เขาเรียกว่าเจอคู่ปรับที่มันสมน้ำสมเนื้อกัน
ตลกมากไหมฮะตียดา
ตลกสิคะก็นี่ไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ย
โอ้ เฮ้ย โอ้ ไม่ไหวแล้วเว้ยไปเอาเครื่องทรมานมาฉันจะไปจัดการไอ้นี่เอง
เฮ้ยเดี๋ยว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 ฉันว่านายรออยู่ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันก็ไปจัดการอย่างนั้นเอง
นี่ ถ้าอย่างฉันเนี่ยยังเค้นยายนั่นไม่ได้นะแกจะทำได้เหรอวะฮะ
ถ้าผู้ต้องหาผู้ชายเนี่ยนะฉันยกให้แกเลยแต่ถ้าเป็นผู้ต้องหาผู้หญิงเนี่ยมันต้อง ผู้ชายล้านลาอย่างฉัน
นั่นน่ะสิคะเราลองให้ผู้กองดารันไปสอบปากคำดีกว่านะคะดูโอกว่านะคะผู้กองแซม
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เพื่อนผมค่อนข้างจะรุนแรงไปกับคุณสักหน่อยไอ้นี่มันเป็นคนจริงจังไปซะกับทุกเรื่องครับ
แต่ฉันไม่ใช่ฆาตกร ไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย เขาควรจะคิดแยกแยะว่าใครคนดีคนไม่ดี
ใจเย็นค่ะผู้กองเห็นไหมคะเธอเริ่มพูดดีแล้วนะคะ
ผมได้ยินว่าคุณชื่อชโลธรเหรอครับแต่คุณป้าเรียกคุณว่า ชิโลใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้น ผมขออนุญาตเรียกคุณว่าชิโลแล้วกันนะครับ
ผู้กองดรันคะ ฉันไม่อยากจะอ้อมค้อมกับคุณอีก คนที่ฉันอยากจะคุยด้วย มีแค่คุณคนเดียวเท่านั้น
โอ้ยมันต้องอย่างนี้ค่ะผู้กองแซม
โอ้งั้นแสดงว่าคุณพร้อมจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ผมฟังแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เรื่องทุกอย่างที่คุณอยากจะรู้เกี่ยวกับฉัน ฉันจะบอกคุณหมด แต่คุณต้องสัญญากับฉันว่า เรื่องที่ฉันจะเล่าให้คุณฟัง ต้องเป็นเรื่องที่เรารู้กันแค่สองคนเท่านั้น
ไอ้รัน จะไปตกลงกันที่ตัวแสบนั่นนะ
ก็ได้ครับ ถ้าคุณพร้อมจะเล่าเรื่องทุกอย่าง
โถ่ไอ้รัน
ผมทำตามคุณทุกอย่างแล้วนะ ผมว่าคุณจะเล่าความจริงให้ผมฟังทั้งหมด
สิ่งที่ฉันจะเล่าให้คุณฟัง ฉันสาบานว่ามันคือความจริงหมดทุกคำ แต่ว่าคุณจะเชื่อฉันหรือเปล่า มันก็คงต้องขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะค่ะ ผู้กองดารัน ความจริงก็คือฉันน่ะเป็นนางฟ้ามาจากสวรรค์
นั่งก่อนไหมคะผู้กอง ดิฉันคิดว่าคงไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นในห้องนั้นหรอกค่ะ
แต่ผมไม่ไว้ใจนี่
โอ้โห กลัวว่าผู้กองดารันเนี่ยจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายยายชิโร่เหรอคะ
เปล่า กลัวยายตัวแสบนั่นน่ะ จะทำอะไรรันต่างหาก นี่ ผมเนี่ยเจอมาเยอะแล้วยายนั่นเนี่ยนะแสบตัวแม่เลย ป่านนี้คงหาเรื่องเพ้อเจ้อมาเป่าหูไอ้รันและคนหูเบาอย่างไอ้รันเนี่ยนะ ผมกลัวมันจะเคลิ้มเอาอะ ไอ้รัน เป็นไงบ้างวะไอ้รัน ยายนั่นจะพูดความจริงหรือยัง เขาเป็นใครมาจากไหนทำอะไรแล้วมาทำลายงานแต่งกันทำไมอ่ะแล้วมันทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ ฮะ
โอ้หยุดหยุดหยุด stop ก่อนเพื่อน stop ก่อน คุณตีชดาครับ
ค่ะ
คือผมขอยาดมแล้วก็กาแฟสักแก้วนะครับ ครีมไม่ต้องน้ำตาลไม่ต้องนะครับ ด่วนเลยครับ
ค่ะได้ค่ะผู้กอง
เฮ้ย เอา
หมอบ้า ดันไปแฉกับคุณดารันว่าเราทำศัลยกรรมมา นี่ถ้าผู้กองแซมเขารู้ว่าเรายกเครื่องมาใหม่แล้วก็ แม่จะฟ้องให้จี๊ดไม่ออกเลยคอยดู
โอ้
โอ้โห อย่างนี้ถ้าจะมึนตึบจริงๆนะคะเนี่ย
โอ้โห โอ้โหโหโหนี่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 พอแล้วพอเลยพอเลยนี่พอแล้ว เอ้า สรุปว่ายายนั่นเนี่ย คุยอะไรกับแกฮะ
ฉันว่าเราปล่อยเธอไปดีกว่าวะไอ้แซม
ปล่อย หมายความว่าไงวะฮะ
ก็ ปล่อยเธอกลับบ้านอ่ะ ปล่อยให้เป็นอิสระ
นี่ ที่แกเข้าไปคุยกัน2 ต่อ 2เนี่ย แกโดนไอ้นั่นหว่านเสน่ห์ใช่ไหม แกถึงได้ใจอ่อนแบบเนี้ย
เปล่านะเว้ย เธอบอกทุกอย่างแบบหมดเปลือกไม่มีกักไม่มีเม้มเลย
งั้นสรุปมา ว่ายายนั่นเป็นใคร ไปทำลายงานแต่งแกทำไม และมาทำแผนแล้วล้มไม่เป็นท่าเนี่ยทำไมวะฮะ
คือ คุณชิโร่เธอบอกว่า เธอเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ระหว่างที่เธอกำลังเรียนวิชาพรหมลิขิตอยู่เนี่ยเธอก็เห็นว่าชะตาชีวิตฉันกับคุณสีเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อคู่กัน ก็เลยลงมาหยุดงานแต่งงานของฉัน ฉันจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับคุณสีเพื่อที่จะได้ ไม่ต้องมาเสียใจกันทีหลังอ่ะ
ตลกอ่ะ ตลกอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ Amazing ที่สุดที่เคยได้ยินมาเลยนะคะ
เสียเวลาว่ะ ฉันไม่น่าปล่อยให้แกเนี่ยเข้าไปคุยไอ้นั่นเลย
เฮ้ย
ผู้กองคะ โอ๊ย
ฉันเหลืออดกับเธอเต็มทนแล้วนะถ้าเธอยังไม่หยุดเพ้อเจ้อเรื่องเธอเป็นนางฟ้าเนี่ย ฉันจะส่งเธอเข้าคุกเดี๋ยวนี้
เอาเลยอยากทำอะไรฉันก็เชิญตามสบายนะเพราะฉันได้ทำหน้าที่ของฉันหมดแล้วต่อให้ฉันต้องติดคุกอ่ะฉันก็ยอม
ได้ท้าฉันเลยไปเลยไปเลยเร็ว
โอ๊ยโอ๊ย
ปล่อยคุณชิโร่เถอะวะไอ้แซมฉันขอ
ผู้กองนั่นแหละมันต้องขอร้องเขาหรอกค่ะ ปล่อยเขาทำตามที่เขาต้องการในเมื่อเขาคิดว่าฉันเป็นคนไม่ดีก็ปล่อยเขาคิดไป ฉันไม่มีสิทธิ์ไปสั่งความคิดก็ได้อยู่แล้ว
อะไรวะ
เชื่อฉันหน่อยเถอะวะไอ้แซม คุณชิโร่อ่ะเธอไม่ได้มีพิษมีภัยหรือเป็นอันตรายอะไร ก็ไม่ได้รู้เรื่องแผนการของเราด้วย
แกอย่าบอกนะว่าแกเชื่อว่ายายนี่เป็นนางฟ้า แกบ้าไปแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่หรอกเว้ย ฉันแยกแยะได้นะคนบ้าคนปกติอ่ะแต่คุณชิโร่อ่ะไม่ได้บ้า เธอแค่เชื่อในสิ่งที่เธอเล่าจริงๆจังๆเท่านั้นน่ะ ถ้าแกจับเธอไว้นะก็ไม่มีประโยชน์อะไร เสียเวลาทำงานเปล่าๆนะ ฉันว่านะ แกควรจะพาเธอกลับไปส่ง แล้วก็ช่วยดูเรื่องความปลอดภัยของเธอด้วย ก็เรื่องที่มีคนมารื้อค้นห้องเธอไงเล่าเกิดมาเป็นพวกในทองทิวขึ้นมา ฉันกลัวว่าเธอจะตกอยู่ในอันตรายสิ
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยวะ
อ้าว ก็เธอพักอยู่ที่คอนโดเดียวกับแกจะให้หมาที่ไหนเข้าไปเฝ้าวะ
ไอ้รัน
ตกลงว่าเพื่อนผมหมดธุระกับคุณแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปส่งที่คอนโด
ไม่ต้องฉันกลับเองได้
ไม่ได้ครับในเมื่อมันเป็นคนพามา ก็ต้องให้มันพาไปส่ง ใช่ไหมครับผู้กองแซม
จะว่าไปนะคะผู้กองก็สงสารคุณชิโร่เขาเหมือนกันนะคะหน้าตาก็ออกจะสวยสวยไม่น่าเป็นคนเพี้ยนไปได้เลยค่ะ
แต่ผมว่าก็น่าสนใจดีออกนะครับ พอผมได้คุยกับเธอจริงๆเนี่ย ทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตเธอคงไปเจออะไรมาถึงทำให้เธอคิดเป็นตุเป็นตะว่าเธอเป็นนางฟ้าแบบนี้
แหม พอกลับมาเป็นโสดเขาหน่อยอะลายเดิมมันออกเลยนะคะผู้กอง
เปล่านะครับผมก็แค่สงสารเธอจริงๆนะแหม
ค่ะดิฉันจะพยายามเชื่อค่ะผู้ชายแล้วล่ะ
เออนี่เดี๋ยวผมบอกคุณมัดหมี่ก่อนดีกว่าว่าแซมมันออกไปข้างนอกแล้วครับ
เฮ้ย
อือฮึ
โอ้โห
ฉันเจ็บนะนี่คุณปล่อยฉันได้แล้ว
นี่ โอ้ย คิดว่าฉันพิศวาสเธอนั่นหรือไงฮะ ฉันไม่ไว้ใจเธอต่างหาก
ไม่ไว้ใจฉันแล้วมายุ่งกับฉันทำไม ต่างคนต่างไปทางใครทางมัน
โอ้ยนี่ฉันอยากทำอย่างนั้นใจจะขาดแต่ฉันไม่รู้ว่าเธอเนี่ยไปเป่าหูเลยแม่ฉัน แม่ฉันได้สงสารเธอแบบเนี้ย
ฉันไม่ได้เป่าหูคุณป้าสงสารฉัน แต่ คุณป้าเขาสะสมบุญแล้วก็ความดีจนมองเห็นว่าเนื้อแท้ของฉันเนี่ยไม่ใช่คนเลว เหมือนอย่างใครบางคน
เธอว่าฉันเป็นคนบาปไงฮะ ฉันเนี่ยเข้าวัดตักบาตรทำบุญกับคุณแม่ทุกอาทิตย์ ไม่เหมือนเธอ มีสิทธิ์ได้เฉียดวัดหรือเปล่าฮะ
อย่างคุณน่ะกล้ามาพูดเรื่องแข่งบุญแข่งกุศลกับฉัน มันคนละชั้นกัน
ปากเก่งนะ ถ้ากลับบ้านไปนะ ฉันเห็นเธอคิดไม่ซื่อกับแม่หรือวางแผนหลอกลวงอะไรแม่ฉันเนี่ย ฉันเล่นงานเธอแน่28 มงกุฎ ไป ฉันจะจับตาดูเธอทุกฝีก้าวเลย คืนหลอกลวงเลยแม่ฉันฉันบุกมาแน่
ฉันกับเธอคนนี้